สวัสดีครับผม Nattpon นะครับฝ่ายขายนะครับวันนี้พามาตรวจรถนะครับคันนี้นะครับ CX สามสิบ นะครับก่อนส่งมอบนะครับคันนี้นะครับมีโปรพิเศษนะครับฟรี เอ็ม ยู เอส นาน ห้า ปีนะครับประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับใครสนใจนะครับใช้เงินออกรถเริ่มต้นนะครับ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใครสนใจอยากได้รถรุ่นนี้นะครับดูคลิปนี้ให้จบผมจะแถมอะไรบ้างนะครับมีอะไรพิเศษกันบ้างนะครับเราไปชมรายละเอียดตัวรถกันเลยนะครับ ครับวันนี้ผมพามาตรวจรถนะครับก่อนส่งมอบนะครับอันนี้เป็นรถ CX สามสิบ รุ่น CarbonEdition นะครับคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับตัวนี้ราคาแพงกว่ารุ่นปกติอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับสิ่งที่ได้เพิ่มขึ้นมานะครับจะเป็นตัวล้อแม็กสีดำนะครับกับตัวกระจกมองข้างสีดำนะครับรวมถึงภายในนะครับจะเป็นเบาะแดงนะครับวันนี้ผมพามาตรวจรถก่อนส่งมอบนะคันนี้ผมแถมฟิล์มเซรามิกให้นะครับดูจากภายในนะค่อนข้างที่จะสบายตานะผมพาไปดูด้านนอกนะครับดูครับดูค่อนข้างมืดนะครับดูรถค่อนข้างสวยเลยนะครับดูครับถ้าเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับภายในเนี่ยจะดูค่อนข้างที่จะเอ่อสบายตานะดูจากภายนอกครับมืดดูค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะที่ผมพามาตรวจรถก่อนส่งมอบนะคันนี้นะครับคันนี้ผมแถมตัวฟิล์ม Piano Black นะครับทั้งภายนอกภายในนะครับทั้งหมดเลยนะที่เป็น Piano Black นะภายในจะเป็น Piano Black ทั้งหมดนะครับรวมถึงตัวหน้าคอนโซลนะครับตัวนี้ครับตัวบริเวณกระจกข้างปรับไฟฟ้าผมก็ติดตัว Piano Black ให้หมดนะครับคันนี้ความพิเศษจะเป็นเบาะสีแดงนะข้างในนะครับรวมถึงตัวล้อแม็กสีดำนะครับแล้วก็ตัวกระจกข้างจะเป็นสีดำนะครับอันนี้ผมแถมตัว scuff plate นะครับถาดท้ายของแท้ให้ดูนะครับวันนี้ผมพามารีวิวนะครับอันนี้ครับตัวฟิล์ม Piano Black กันรอยนะครับวันนี้ผมพามาดูรอบๆรถเฉยๆพามาตรวจรถนะครับให้ดูว่าของแถมที่ผมแถมมีอะไรบ้างนะครับคันนี้นะครับดูครับนี่เป็นลำโพงซับวูเฟอร์นะครับครับนี่จะเป็นซับวูเฟอร์ของ Bose นะครับคันนี้เดี๋ยวผมมีถาดท้ายด้วยนะครับคันนี้เดี๋ยวผมติดป้ายแดงให้ทีหลังนะครับนี่ผมพามาดูความเรียบร้อยของรถนะครับคันนี้เพิ่งติดฟิล์มเสร็จนะครับติดฟิล์มพวกเซรามิกกับตัวฟิล์ม Piano Black ภายนอกทั้งหมดนะครับผมจะรีวิวภายนอกให้ดูความเรียบร้อยเฉยๆนะคันนี้จะส่งมอบแล้วนะผมไม่รีวิวข้างในนะครับ นี่ครับ เปิดปิดรถนะครับ ดูครับ อันนี้จะเป็นรุ่น Carbon Edition นะครับ ล้อค่อนข้างสวยนะครับ สีดำคันนี้ประหยัดมันอยู่ที่ประมาณ สิบหก กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ท่อคู่ออกจริงนะครับคันนี้ ดูครับ อันนี้รถจะเป็นตัวสีเทานมเทาโพลีนะครับคันนี้ ไม่เพิ่มค่าสีนะเพราะมันสวยคันนี้ขัดเคลือบสีเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ ใครสนใจนะครับอยากได้รถตัว Carbon Edition นะผมมีสองสีนะครับ ตัวสีเทานมกับตัวสีเทา Machine Grey นะครับ นี่ครับ ตัวสีเทา Machine Grey จะเพิ่มเงินอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ใครสนใจนะครับทักไลน์ผมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ วันนี้ผมพาตรวจรถแค่นี้พรุ่งนี้ผมส่งมอบคันนี้นะครับ ยังไงผมจะเก็บบรรยากาศการส่งมอบพรุ่งนี้ให้ดูนะครับ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับ คันนี้นะครับแคมเปญนะเดี๋ยวผมแปะไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ยังไงก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ